การกระทำสำคัญกว่าคำพูด คนจำนวนมากพูดเก่ง แต่มีน้อยคนที่ทำจริง ปรัชญานี้เตือนเราว่า อย่าตัดสินคุณค่าของใครจากคำสัญญา ให้ดูที่พฤติกรรมเมื่อไม่มีใครมอง การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเงียบและไม่หวือหวา มีพลังมากกว่าคำพูดสวยหรูนับพันประโยค คนจริงไม่ต้องอธิบายมาก ผลลัพธ์จะพูดแทนเขาเอง สติและการควบคุมอารมณ์ คือรากฐานของความแข็งแกร่ง อารมณ์คือพลัง ถ้าควบคุมไม่ได้ มันจะเผาเรา ถ้าควบคุมได้ มันจะหล่อหลอมเรา การมีสติไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกอะไร แต่หมายถึงการรู้ทันความรู้สึกนั้น และไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบตัดสินใจแทนปัญญา คนที่สงบได้ในวันที่ทุกอย่างปั่นป่วน คือคนที่ได้เปรียบที่สุดในชีวิต ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว โลกภายนอกอาจวุ่นวาย แต่ใจเราไม่จำเป็นต้องวุ่นวายตาม ปรัชญานี้สอนว่า ความสงบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คืออำนาจที่มองไม่เห็น คนที่ตอบโต้ทุกเรื่องมักถูกดึงเข้าไปในเกมของคนอื่น แต่คนที่นิ่งเป็นจะเลือกได้ว่าจะเล่นหรือวาง ความผิดพลาดคือครูไม่ใช่ตราบาป ความเข้มแข็งทางจิตใจไม่ได้เกิดจากชีวิตที่ไม่เคยพลาด แต่เกิดจากการไม่หนีบทเรียนของความผิดพลาด ทุกความล้มเหลวคือข้อมูลไม่ใช่คำพิพากษา คนที่เติบโตคือคนที่กล้ายอมรับว่า ฉันยังต้องเรียนรู้อีกมาก เป้าหมายที่ชัดเจนและแผนรองรับคือเกราะป้องกันชีวิต ชีวิตที่ไร้เป้าหมายจะถูกสถานการณ์ลากไปเสมอ การตั้งเป้าหมายที่ชัดทำให้เรารู้ว่า อะไรควรทุ่มเท และอะไรควรวาง แต่ความฉลาดที่แท้จริง คือการมีแผนสำรองเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คิด คนมีเป้าหมายอาจพลาดได้ แต่คนไม่มีเป้าหมายมักหลงทางเสมอ
ความกตัญญูคือรากของความสุขที่ยั่งยืน คนที่ไม่รู้คุณค่าในสิ่งที่มี จะไม่มีวันพอใจ แม้จะได้มากกว่านี้อีกเท่าไหร่ ความกตัญญูทำให้ใจเราหยุดวิ่งไล่ไม่รู้จบ และเริ่มมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้ว ใจที่รู้คุณคือใจที่ไม่จน การคิดบวกคือการเลือกมุมมอง ไม่ใช่การหลอกตัวเอง การคิดบวกไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธปัญหา แต่หมายถึงการเลือกมองว่า เราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง คนที่คิดบวกอย่างมีสติ จะไม่จมอยู่กับความโทษ แต่จะใช้ทุกเหตุการณ์เป็นบันไดพัฒนาตนเอง การปฏิบัติต่อผู้อื่น สะท้อนระดับจิตใจของเรา วิธีที่เราปฏิบัติต่อคนที่ด้อยกว่าสำคัญกว่าวิธีที่เราปฏิบัติต่อคนที่เหนือกว่า ความสุภาพ ความเมตตา และความยุติธรรม คือเครื่องหมายของคนที่มีวุฒิภาวะทางใจ คนสง่างามไม่จำเป็นต้องเหยียบใครเพื่อยืนให้สูงขึ้น
คำสอนทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้เราดูเก่งกว่าใคร แต่เพื่อทำให้เราแข็งแรงจากภายใน เมื่อใจมั่นคง โลกภายนอกจะทำอะไรเราได้ไม่มาก นี่คือแนวทางในการยกระดับจิตใจ ให้สามารถเผชิญอุปสรรคในโลกความจริง ด้วยปัญญา ความสงบ และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์